สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาขอบอกข่าวพี่น้องเด้อ ผมสิงดเฮ็ดคลิปสองสามมื้อ เพราะว่าไปถอนฟันมาพี่น้อง มื้อนี้ถอนฟัน กินหยังก็บ่ได้ กินได้แต่พวกข้าวต้ม แล้วหมอนัดวันจันทร์อุดฟันอีกทีนี่ สิหลายมื้ออยู่ 3-4 มื้อเลยบ่ จันทร์อังคารพู้นแหละเนาะ ประมาณวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ จึงสิได้เบิ่งคลิป จึงสิได้เฮ็ดแนวกินให้เบิ่ง เพราะช่วงนี้จั่งใดก็มาขอแจ้งข่าว FC ก่อน เดี๋ยวสิบ่เข้าใจ เดี๋ยวหาว่าผมหายไปไสเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ที่กดให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆ อีกช่องหนึ่ง ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาแจ้งข่าว คือเด้อ พอดีไปถอนฟันเนาะพี่น้องเนาะ มันปวดฟันเนี่ย ฟันนี่ก็เลยไปถอน ไปถอนอีกซีกหนึ่ง ทีนี้ถอนแล้ว อีกซีกหนึ่งหมอว่านัดวันจันทร์ไปอุด เขาบ่ถอนให้ ก็เลยมาแจ้งให้พี่น้อง FC รับทราบ เดี๋ยวจะว่า ช่องแก่นกินชมหายไปไสสิวะ โอ้ย หายไปไสดอกพี่น้อง พอดีไปถอนฟัน ปวดฟัน ไปอุดฟันอีก ก็เลยก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยย้านพี่น้องถามหา ย้านพี่น้องจ่ม ที่ว่าผมหายไปไสบ่บอกกล่าว ก็เลยมาแวะมาแจ้งข่าวซื่อดอกพี่น้อง สิประมาณวันอังคารพู้นแหละเด้อพี่น้อง อังคารหรือพุธพู้นแหละ จั่งสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ แต่ก็อดถ่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ก็มามีเรื่องมาแค่นี้แหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ